สวัสดีค่ะ มาพบกับ มิวสิคแฟมมิลี่ นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวทะเลนะคะ วันนี้คือเดือนเมษายนนะคะ ที่มิวมาก็ปีที่แล้วที่มิวไปที่มิวมานะคะ ก็คือเดือนมีนาคมนะคะ
มันก็ขึ้นอย่างนี้แหละ
นี่นะน้ำขึ้นเยอะมากค่ะ วันนี้นะคะมิวกลับมาเพื่อที่จะไปเกาะเสม็ดพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็อยู่สามวันค่ะ มาดูกัน น้ำคือ วันนี้มิวเตรียมวันนี้มิวเตรียมแว่นตากันน้ำมาด้วยนะคะพ่อซื้อให้แล้วนะคะ วันก่อนมิวไม่มีนะคะมิวมิวต้องหลับตาแล้วก็ทนแสบตาบ่อยมาก น้ำใสมากค่ะ คุณแม่คะ มัน
บรรยากาศก็ดีมากเลย
ใช่บรรยากาศดีมาก
น้ำใสเลยเนี่ยน้ำใสเขียว
น้ำใสเจ๋วเลยอะค่ะ แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นตื้นๆนะเด็กเล่นได้ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็เล่นได้
น้ำกำลังขึ้นตอนนี้
ฮะ
ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นเลย
ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะคะ น้ำขึ้นคือยังไม่กลางคืนเลยค่ะ น้ำมันขึ้นแล้วค่ะ
เพลง
น้ำมันขึ้นไวมาก
โอ้ยแล้วก็มา
ตอนนี้มากันหลายคนมากเลยค่ะ วันนี้มาทั้งครอบครัวเลยนะคะ นี่นะ ต้องระวังสายไม้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากรีวิวทางการทะเลนะคะ กลางทะเลต้องระวังสายไม้ได้ด้วยนะคะไม่งั้นจะทำให้สายไม้นะคะ พังได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอาตรงนี้กันก่อนนะคะ ถ้าเกิดมิวจะว่ายน้ำให้ดูนะคะ มิวจะถอดสายไม้ออกก่อนนะคะ ที่เห็นไปกับเพชรตรงแก้มนะคะ ก็คือมิวแต่งหน้าแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้นะมิวแต่งหน้าแต่ว่ามันต้องออกแหละมิวแต่งหน้ามาก่อนที่จะเล่นแล้วค่ะ แต่งตั้งนานแล้วด้วย แล้วก็เราจะมาเล่นนะคะกากเพชรออกไปไม่เป็นไรนะคะ ดูแม่มิวสิ อยากอยากอยากไปเล่นว่ายน้ำอะค่ะ ขอสายไมค์ก่อนนะคะ ถ้าเกิดไม่ได้ยินเสียงเราก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอันนี้มันพังเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปหาแม่เลยเพราะว่ามันลึกมากเดี๋ยวให้พ่อมิวถือให้นะคะ ไม่รู้ว่าลืมพูดคำว่า family หรือเปล่า ต้องใส่แว่นตาไหม อ้าว ไปเมาเมาเมาขึ้นมาก แห่
เอาถังใส่กระเป๋าก็กระเป๋าลงน้ำ
เรือ จะเข้ามาไหมเอ่ย
พูดที่บอกน้ำฟัง
พ่อพ่อรับใส่ไม่ไอ้นี่นะถ้าเกิดแบบเยอะมาก แรงมาก ไม่พี่แดง นี่นี่นะเด็กๆอย่า เด็กๆอย่าห้ามเล่นนะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะ ขอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม ก subscribe กดกริ่งข้างล่างด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะมารีวิวเกาะเสม็ดนะคะ บ๊ายบาย